อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเฮียไก่บอลเต็งนะครับก็จะมาวิเคราะห์บอลเต็งทุกวันนะครับวันละสองคู่เน้นๆนะครับอ่าก่อนอื่นเลยนะครับที่อ่าให้บอลเมื่อวานนะครับก็สรุปผลบอลของเมื่อคืนเนาะที่ให้ไปนะครับก็คู่แรกนะครับบริสตอลโรอ่าบริสตอลโรเวอร์นะครับก็ต่อในที่ราคาปอปอนะครับก็โดนกินกันไปนะครับโดนอ่าสวินดอนทาวน์นะครับ ไปเยือนนะครับซัดไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้นะครับเป็นศึกระหว่างศักดิ์ศรีนะครับใครชนะก็ถือว่า เข้านี่เข้ารอบไปเนาะ เข้าไปอยู่อันดับที่เหนือกว่านะครับมันอยู่อันดับที่เหนือกว่าเนาะไม่ใช่เข้ารอบนะขออภัยกันด้วยนะครับก็คู่ที่สองนะครับก็เสมอกันเนาะก็ให้ไป Forest Green นะครับก็อยู่อันดับที่ดีกว่านะครับแต่ยิงไม่ได้เองนะครับอยู่อันดับที่ดีกว่าเนาะเนี่ยครับอยู่อันดับที่ดีกว่าแต่ยิงไม่ได้นะครับผมงงมากเลยแล้วต่อในที่ราคา เสมอด้วยนะครับเสมอเนาะตอนแรกเสมอนะครับก็ถือว่าเสียเสียหนึ่งแล้วก็เจ้าหนึ่งเนาะ อ่ะเรามาก็สรุปผลบอลของวันนี้ก่อนกันดีกว่านะครับก็บอลโลกโซนยุโรปเนาะ อ่ะก่อนที่จะไปสรุปนะครับเอาไปวิเคราะห์นะ ก็มีกลุ่มนะครับมีกลุ่มใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับแอดพีไลน์ ซี เค สองหนึ่งสี่ศูนย์ได้เลยนะครับก็มีกลุ่มอ่าบาคาร่าด้วยนะครับบาคาร่าเนาะ อ่ากลุ่มฟุตบอลแล้วก็บาคาร่านะครับใครจะเข้ามาก็เข้ารีบเข้ามาเลยนะครับก่อนที่จะปิดรับนะก่อนที่จะปิดรับนะ แอดที่ไลน์ ซี เค นะครับโปรโมชั่นจากเฮียไก่นะฝากสามร้อยรับหนึ่งร้อยฝากห้าร้อยรับสองร้อยนะ แอดมาแล้วทักเฮียไก่มาด้วยนะครับทักมาบอกผมอยากเข้ากลุ่มอะไรอย่างนี้นะผมจะทำการดึงให้นะครับเปิดยุทธแค่หนึ่งร้อยนะครับเปิดยุทธนะเงินหนึ่งร้อยไม่ต้องเอาไปทำอะไรครับไปแทงบอลตามได้เลยครับบวกแน่นอนครับ อ่ะ มาวิเคราะห์บอลวันนี้ดีกว่าผมจะให้แบบง่ายๆนะครับกินง่ายๆกินนิ่มๆเลยนะครับคู่แรกที่จะให้นะครับก็อ่า เตะกันในเวลาอ่า อ่าไหนวะเตะในเวลาตีสองสิบห้านะครับฝรั่งเศสนะครับต้อนรับการมาเยือนของยูเครนนะครับอ่าฝรั่งเศสตอนนั้นในที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับตอนนี้ไหลขึ้นไปเป็นลูกครึ่งบวกสิบนะครับสถิติห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กัน อ่าก็เป็นทางด้านของ อ่าฝรั่งเศสนะครับชนะไปที่สี่ครั้งนะครับแล้วก็เสมอศูนย์แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะไปแพ้ อ่าฝรั่งเศสไปแพ้ก็อ่าในปีสองพันสิบสามเท่านั้นนะครับก็แพ้ไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับและล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับวันที่แปดนะครับเดือนสิบ สองพันยี่สิบนะครับ ฝรั่งเศสซัดไปที่เจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างร้อนแรงนะครับช่วงนั้นนะครับเป็นฟอร์มของอ่าเด็กเพิ่งเกิดนะครับ อย่างเช่นอ่า อ่าเอ็มบัปเป้กองเต้อะไรเงี้ยนะครับพวกแบบ อ่าคัสอ่าพวกแบบซูเปอร์สตาร์กำลังมาเลยครับมาแรงมาแรงนะครับโซตอนนั้นเนาะ อ่าเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของอ่า ฝรั่งเศสกันบ้างดีกว่านะครับ ชนะไปที่สามครั้งนะครับ เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอ่ามาดูฟอร์มในบ้านนะครับ มาดูฟอร์มในบ้านห้านัดชนะสามครั้งนะครับ เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ถือว่า อ่า ถือว่าตอนนี้นะครับก็ฟอร์มก็กำลังดีนะครับของฝรั่งเศสเนาะ อ่าเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของยูเครนกันบ้างดีกว่านะครับ ชนะไปที่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็แพ้สี่ครั้งนะครับ ไม่เคยเสมอใครนะครับห้านัดหลังเนาะ แล้วก็สถิติการเยือนนะครับ ไม่เคยแพ้ไม่เคยชนะใครมาก่อนเลยนะ ยูเครนไม่เคยชนะใครมาก่อนเลยนะครับอือหือ อ่ะ เรามาดู <coughs> หน้าแฮนดิแคปของทั้งสองทีมนี้กันบ้างดีกว่านะครับอ่าที่ผมจะดูอ่าเบ็ดสามหกห้าครับว่าโซนยุโรปนะครับโซนยุโรปมันเป็นเว็บของโซนยุโรปเนาะ ที่ผมจะวิเคราะห์นะครับอ่า ก็หน้าแฮนดิแคปนะครับอ่า rate จาก rate แรกอัตราการต่อรองนะครับจาก rate แรกนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับ ตอนนี้ไหลเป็นอ่า ลูกครึ่งควบสองนะครับไหลมาอ่าสองอันดับสองขั้นเลยนะ อ่าเรามาดูอัตราจ่ายของฝรั่งเศสกันบ้างดีกว่านะครับจากอ่าเก้าสิบสตางค์นะครับ ตอนนี้นะครับเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งบาทสี่สตางค์นะครับ อัตราจ่ายของยูเครนนะครับหนึ่งบาทสามสตางค์นะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือแปดสิบเก้าสตางค์นะครับเกมสูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งนะครับตอนนี้ไหลขึ้นให้เป็นสองลูกครึ่งควบสามนะครับอัตราจ่ายของสูงนะครับจาก rate แรกนะครับเก้าสิบสี่สตางค์นะครับตอนนี้ เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นเป็นเก้าสิบหกสตางค์นะครับอัตราจ่ายของต่ำนะครับจากเก้าสิบหกสตางค์นะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือเก้าสิบสี่สตางค์นะครับอ่า เรามาดูอ่า อ่ะเรามาดูการลงนะครับการลงของสองทีมนี้นะ อ่ามาดูกันนะครับก็ยังมีอ่าชุดเต็มยังส่งชุดเต็มอยู่นะครับยังส่งชุดเต็มแล้วก็ไม่มีตัวเจ็บนะครับทางยูเครนก็มีตัวเจ็บอยู่สามตัวนะ อยู่ มีตัวเจ็บถึงสามตัวนะไม่แข่งในบอลโลกนี้นะครับก็เป็นทางด้านของอ่าโกเมสอ่า อ่าอะไรน่าจะชื่อกอสเซ่หรือเปล่านะครับ ก็ แล้วก็ป็อกบานะครับแล้วก็ป็อกบาแล้วก็กองเต้แล้วก็เอ็มบัปเป้อะไรเงี้ยมันก็ลงตัวจริงนะลงตัวจริงเนาะตัวจริงลงสนามจัดชุดเต็มนะครับคืนวันนี้เอาจริงแน่นอนครับฟันธงไปที่ฝรั่งเศสแน่นอนครับคืนนี้ จัดเต็มนะครับคู่ที่สองที่จะให้นะครับก็เป็นทางด้านของ เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับก็โปรตุเกสนะครับต้อนรับการมาเยือนของอาเซอร์ไบจานนะครับต่อโปรตุเกสต่อในที่ราคา สามลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไหลลงมาเป็นสามสามลูกควบสามลูกครึ่งเนาะถือว่าต่อโหดมากเลยนะครับต่อโหดมากเลยนะ เรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้ที่พบกันมาดีกว่านะครับมีอยู่แค่สี่ครั้งนะครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสนะครับชนะไปที่สี่ครั้งนะครับ เสมอศูนย์นะครับแพ้สามนะครับถือว่า โอ้โหไม่เคยชนะโปรตุเกสมาเลยนะครับสี่นัดหลังเนี่ยครับที่เจอกันมานะ เรามาดูสถิติของโปรตุเกสกันบ้างดีกว่านะครับห้านัดหลังนะครับชนะไปที่สาม สามครั้งนะครับเสมอหนึ่งนะครับแพ้หนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะเรามาดูสถิติห้านัดหลังในบ้านกันดีกว่านะครับก็ชนะไปที่สามครั้งนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับถือว่า อ่าฟอร์มก็ดีอีกเช่นเคยนะฟอร์มเนาะ อ่าเรามาดูสถิติของอาเซอร์ไบจานกันบ้างดีกว่านะครับอาเซอร์ไบจานนะครับไม่เคยชนะใครเลยครับก็มีแต่เสมออย่างเดียวเนาะแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ อ่าสถิติการเยือนนะครับก็ชนะไปที่หนึ่งครั้งนะครับเสมอสองนะครับแพ้สองนะครับถือว่าฟอร์มก็ค่อนข้างแย่นะครับผมสังเกตอาเซอร์ไบจานครับจะไม่โดนยิงเยอะนะจะไม่โดนยิงเยอะนะเจอแต่กับทีมอะไรก็ไม่เคยเจอพวกอ่าสโลวาเกียก็โดนแค่สองนะครับก็ มองนะครับคู่นี้นะก็ไม่น่าจะยิงเกินแบบเกินสามแน่นอนเกินสามนี่ถ้าเกินสามถือว่าสุดสุดๆจริงๆนะโรนลโดนะมันไม่ถือว่าไม่ถือว่าแก่เลยนะโรนลโดนะถ้ายิงเกินสามเนี่ยผมบอกเลย เอาเรามาดูมันที่เบ็ดสามหกห้ากันบ้างดีกว่านะครับอัตราจ่ายของโปรตุเกสนะครับจาก rate แรกเก้าสิบสี่สตางค์นะครับ ก็ไหลขึ้นเป็นเก้าสิบแปดสตางค์นะครับแล้วก็อัตราจ่ายของอาเซอร์ไบจานนะครับเก้าสิบเก้าสตางค์นะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือเก้าสิบห้าสตางค์นะครับ rate อ่า rate การต่อรองนะครับสามลูกครึ่งนะครับตอนนี้ไหลลงมาเป็นสามลูกควบสามลูกครึ่งเนาะอัตรา เกมสูงต่ำของสองทีนี้นะสี่ลูกเลยนะครับสี่ลูกนะตอนนี้ไหลลงมาเป็นสามลูกครึ่งควบสี่นะครับ และอัตราจ่ายของสูงนะครับอัตราจ่ายของสูงจากแปดสิบแปดสตางค์นะครับก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นเก้าสิบแปดสตางค์นะครับอัตราจ่ายของต่ำนะครับจากหนึ่งบาทสองสตางค์นะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือเก้าสิบสองสตางค์นะครับ เอามาดูการลงเกมของทั้งสองทีมนี้กันดีกว่านะครับอ่า อ่า ไม่มีตัวเจ็บนะครับไม่มีตัวเจ็บแต่ทางด้านโปรตุเกสนะครับเจ็บมีอยู่ตัวหนึ่งอ่าสองตัวนะครับก็เป็นทางด้านของเปเป้แล้วก็ชื่ออะไรอีกก็ไม่รู้นะครับก็จะอ่านไม่ค่อยออกนะครับอ่านไม่ค่อยออกเนาะ อ่าก็ยังส่งชุดเต็มอยู่นะครับยังส่งชุดเต็มอย่างโจต้านะครับอย่างโจต้าโรนโดอย่างเงี้ยนะครับก็ยังส่งชุดเต็มอยู่เนาะ ก็ผสมตัวตัวสำรองด้วยครับแล้วก็ ทีมเขาก็จัดชุดเต็มเหมือนกันนะครับจัดชุดเต็มแล้วก็ไม่มีตัวเจ็บด้วยเนาะเกมนี้นะครับผมมองนะผมมองนะ ที่พบกันมานะครับที่พบกันมาก็ยิงไม่เกินสามนะครับยิงไม่เกินสามเราต่อไปเลยดีกว่านะครับเราต่อไปเลยดีกว่าเนาะ เราต่อไปที่สามลูกครึ่งเลยดีกว่านะครับคู่นี้นะครับ สามลูกครึ่งเลยดีกว่าต่อเขาต่อไปเลยลองไปเลยนะครับลองอาเซอร์ไบจานไปเลยนะครับคู่นี้นะอ่าก็สรุปผลบอลกล่องวันนี้เนาะก็ให้ไปทางด้านของฝรั่งเศสนะครับก็ชนะแน่นอนครับสองลูกขึ้นนะครับคู่นี้นะมีสูงแน่นอนครับแล้วก็อาเซอร์ไบจานนะครับอ่าต่อในที่สี่ลูกนะครับมีอ่าผมให้อ่าไม่ยิงไม่เกินนะครับยิงไม่เกินสามลูกแน่นอนครับ ยิงไม่เกินสามลูกแน่นอนโปรตุเกสนะ อ่ะก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะก็ เปิดยุคขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยนะก็เข้ากลุ่มได้แล้วนะครับก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับให้กำลังใจกันด้วยเนาะ ก็ถือว่ากินเต็มกันไปนะครับแต่ละทีมนะแดกนะครับดูครับก็พวก อ่าแล้วก็กลุ่มบาคาร่านะครับก็มีการบวกมาด้วยนะมีการบวกนะครับมีการบวกอ่า นี่ครับมีพาบวกนะครับพาบวกจริงๆนะครับพาบวกจริง อ่าใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับแอดที่ไลน์ ซี เค สองหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยนะครับ เลยนะครับไม่ใช่ด้วยนะเลยได้นะครับเพราะว่าแอดมาแล้วก็ทักมานะครับเพราะว่าเฮียไก่จะได้ทำการดึงนะครับเปิดยูขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยก็เข้าได้แล้วเนาะ อ่าก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮียไก่เด้อก็กราบสวัสดีครับ